เฮาอยู่ตัวนี้
โอ้โหใช้ ศิลปินใหญ่เลย
ดีนะไม่ใช่อาจารย์ใหญ่ มันชอบเรียกอาจารย์ใหญ่มันกดอยู่เนี่ยไอ้พวกที่ชอบเรียกอาจารย์ใหญ่เนี่ย ยังไม่ตาย
เอาแน่นๆเลยพี่ ไปอีก สุดที่พี่จะแรงได้เลย
โอเคไหม
โอเคครับ
แรงก็อีกนะ
ครับ30 นาทีผ่านไปแขนยกไม่ขึ้น เขียวขึ้นเขียวขึ้น
แต่นี่มันจะยืดตามเนื้อตัวเรานะ
ใช่ครับ
ก็ แค่นี้แหละ ถ่ายแล้วนะถ่ายอะไรนักหนาถามจริง
เผื่อเป็นภาพสุดท้าย
จะ เอายอดอะไรนักหนา
<laughs> เผื่อเป็นภาพสุดท้ายของตาคอ
เอางี้ดีกว่าติดตามน้องตั๊กก็ติดตามตะคอเลยแล้วกัน
ชื่อช่อง
ตะคอกีตาร์ซ้ายครับ
ตะไคร้กีตาร์ซ้อ
ซ้ายนี่แหละ เอียงขวา
เอียงขวา
เอียงขวามีไหม
แล้วเมื่อคืนเอียงฝั่งไหน
เมื่อคืนนะ เอียงได้ทั้งสองฝั่ง เมื่อคืนได้แต่ฝันนะฮะ
ฝันว่า
ฝันว่าได้เจอนางฟ้า
เฮีย
จริง เกือบเป็นฆาตกรแล้ว
โรคจิต
ใช่เพราะว่าเกือบแล้ว
พี่เพาะฝันว่า ได้ถอดขนนก
พอจะย่างกินตื่นก่อน ไม่ไหวเลย ฝันดีสะดุ้งตื่นทุกทีเลยไม่รู้เป็นไง
เปียกไหมเปียกไหม
อย่าลืมแล้วกันนะ
ไม่เมื่อคืนโดนฝนเปียกไหม
เปียกสิ แต่อย่าลืมแล้วกันเนาะ219
อะไรอ่ะ
งวดนี้
งวดนี้เหรอฮะ ทำไมฮะ
หวยนี่แหละ
มีที่มาที่ไปยังไงอ่ะ
ผมมั่วไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อเหรอเกิดออกจริงอ่ะ
จริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
มาถามผมก็ได้ผมก็จะบอกคนนี้คนละเบอร์ อันนี้เบอร์หนึ่งนี่เบอร์หนึ่งนะครับมา100 คนเลย
อ้าวทีนี้ก็
ถูกแน่นอน
ถูกคนหนึ่ง
ใช่ ผมบอกได้หมด
โอ้ช่างอัศจรรย์จริงพี่
ใช่
พี่สุดยอด
โอ้
พี่ไม่น่า
ตอนนี้เราจะเริ่มต้นยังไงเดี๋ยวผมไป หารายได้ก่อน
โอเค
ผมจะไปอยู่ที่ม้า
แล้วผมจะไปดูดม้าเฮ้ย
ได้ครับ เรามีเป็นฟาร์ม ตอนนี้เราละลายใส่น้ำได้นะครับกินในน้ำได้
นี่ก็ต้องมีบทสวดของเขานะครับ อิติปิโสอิติปิโส108จบ
เคารพจิตวิญญาณผู้ที่เดินทางมาก่อนนะครับ บรรพบุรุษนะครับที่เสียสละอยู่ที่นี่ก็มีครับ จะสังเกตเห็นนะครับจะอยู่รอบข้างเราเต็มเลยละครับ
อะไรฮะ
บรรพบุรุษที่เสียสละที่นี่
เป็นสนามรบเก่านะครับ
ใช่ครับเป็นสนามรบเก่า ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานมากนะครับที่นี่ เป็นปีแล้วครับที่ไม่ได้ซักชุดนะครับวันนี้ฝนมาแล้วเราน่าจะได้ซักชุดนะครับมัน เป็นครั้งแรกนะครับที่อินเดียนแดงนะครับที่ไม่รู้นะครับคนที่ข้างบนนี้เขาก็บอกว่า ไม่เคยมีขึ้นมานะครับพวกอินเดียนนะครับอันนี้
พอขึ้นมาปั๊บเป็นไง
เป็นไงครับก็ตั้งแต่ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับตั้งแต่อินเดียนขึ้นมาที่นี่นะครับก็รู้สึกว่าชุ่มฉ่ำทุกวันเลยนะครับ <laughs> ยังไม่หยุดตกสักวันเลย
ยังไม่หยุดตกสักวันเลย
นี่ครับน่าจะ อ้าว
อ้าว ไปวางร่มไว้ตรงไหนวะ
เอาแล้ว
ในรถ
ในรถป่ะ เฮ้ย